รู้ไหม พี่จะกลับบ้านแล้ว มาอ่ะ ถ้าโตอ่ะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยพี่อ่ะจะไม่ให้นอนนี่ รู้ไหม รู้ไหม รู้ไหมรู้ไหมหน้าตาดุไหมนั่นดุนะใช่ไหมพี่ใกล้ไม่เดี๋ยวพี่จะดุไม่ห้าสิบครั้งไม่ทำไมเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ฟังพี่เลย แล้วนายอ่ะเป็นเด็กดื้อด้วยไม่ยอมกลับบ้านอยู่บ้านไม่ใช่บ้านตัวเองนะรู้ไหมต้องอยู่บ้านใครบ้านมันรู้ไหมต้องอยู่ต้องอยู่บ้านใครรู้บ้านมันรู้ไหม
กลับไหม
ที่กลับ ก็ต้องใช้เหตุผลเนาะใช่ไหมพี่ไอต้องเริ่มฟังเหตุผล ถ้าตัวแม่ตีอ่ะ
เชื่อฟังไหม เชื่อฟังไหม
จะฟังไหม พี่ไม่ให้ไปเซเว่นไม่ให้ไปไหนเลย
ไปค่ะ
ไม่ไป
นายจะนอนแล้ว
พี่เมเปิ้ลกำลังสอน
นายง่วงแล้ว เร็ว
กลับไหม
พี่จับ
เร็วน้าไอายจะนอนแล้วนะไงน้าไอายง่วงแล้ว
นอนนี่เหรอ นอนนี่เหรอ
แล้วหนูจะนอนกับใคร น้องอายจะนอนกับใครลูก
ไอ้
ใช่เหรอ
พี่ไม่นอนนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เมเปิ้ลจะกลับแล้วนะ น้องมายจะนอนนี่เหรอ
เดี๋ยวนะเจมมานะ
พี่กลับแล้วนะ
มาปะ
พี่กลับคนสุดท้ายบ๊ายบายไม่รู้น้ำ
ฮะ น้ำอ๋อน้ำ
เอาหยิบน้ำ
น้ำของใครอ่ะ
ของน้องไม้
อ๋อของน้องมายเอากระเป๋าสะพายกระเป๋า
หม่ำปะหม่ำปะ
มัม
ฮะ
อ่าโอเค
อันนี้ของใคร
อ่าอ่า
ของใคร
อ่าพรุ่งนี้มาเล่นใหม่
ของน้าอายไอเดี๋ยวพรุ่งนี้น้าอายเอาไปทำงาน